เด็กสาวในวันเกิดของเธอ ขณะที่ครอบครัวของเธอไม่สนใจเธอก็ปีนข้ามราวบันได หลังจากแสดงรอยยิ้มแข็งบนใบหน้าที่ชาของเขา เธอกระโดดลงไปโดยไม่ลังเลทำให้ชีวิตของเธอต้องหยุดลงตลอดกาลเมื่ออายุ 11 ปี แต่ที่แปลกก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครอบครัว พวกเขายังสามารถรับประทานอาหารเย็นได้อย่างสบายใจ ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้จริงจังกับการฆ่าตัวตายของหญิงสาวเลย แม้กระทั่งแม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นแค่แกล้งทำเป็นเสียใจ กังวลว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นอีก แฟรงค์หัวหน้าครอบครัวผลักประตูลง เพื่อให้แน่ใจว่าฉันสามารถสังเกตทุกการกระทำของพวกเขาได้ตลอดเวลา พวกเขาเป็นครอบครัว3รุ่น มีคุณปู่วัยกลางคนว่างงานคนหนึ่งแฟรงค์ซึ่งพอใจกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีคุณยายคนหนึ่งที่เชื่อฟังปู่ของเธอมาก พวกเขามีลูกสาว2คน แม้ว่าลูกสาวคนโตจะอายุเพียง 20 ปี แต่เธอก็ให้กำเนิดลูก3คนแล้ว ลูกสาวคนที่2ยังคงเป็นนักเรียนมัธยมปลาย สำหรับคนนอกพวกเขาดูเหมือนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและกลมเกลียวกัน แต่มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่รู้สถานการณ์จริง ทุกคืนหลังจากที่ครอบครัวกินข้าวเสร็จและพักผ่อน แฟรงค์จะให้ยาคุมกำเนิดแก่ลูกสาวเป็นการส่วนตัวแล้วขับรถพาเธอไปยังชานเมืองอันห่างไกล
อยากดูตอนต่อไปกดติดตามได้เลยค่ะ
รอลูกค้าที่นัดหมายไว้อย่างเงียบๆ เพราะอัตราการเยี่ยมชมของพี่สาวฉันค่อนข้างสูง น้องสาวถามถึงอาการของพี่สาวอย่างเป็นกังวล คุณยังทนมันได้ไหม แม้ว่าลอร่าจะเศร้ามากก็ตาม แต่การเกิดมาในครอบครัวเช่นนี้เธอก็ทำได้เพียงยอมรับมันอย่างเงียบๆ ทุกวันจนถึงเย็น แฟรงค์จะพาทุกคนไปที่ห้องของตน หลังจากนั้นเขาบังคับให้ลูกสาวกินยาคุมกำเนิดเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว แม้แต่ลูกสาวคนที่สองของเขาที่ยังเรียนมัธยมปลายก็ไม่รอด ทุกวันเขาจะมารับลูกสาวจากโรงเรียน จากนั้นเขาก็ขับรถเข้าไปในทางตัน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในครอบครัวขึ้นอยู่กับเงินที่ลูกสาวสองคนถูกบังคับให้หามากังวลว่าลอร่าซึ่งเพิ่งสูญเสียลูกสาวไปจะไม่สามารถหลีกหนีความเจ็บปวดได้ เพื่อนสนิทที่มีน้ำใจมาปลอบใจเขาเป็นการส่วนตัว แต่แม่กลัวว่าลูกสาวจะพูดอะไรที่เธอไม่ควรพูด เธอจึงรีบนั่งข้างพวกเขาโดยอ้างว่ากำลังดูทีวี ต้องการฟังการสนทนาของพวกเขา และลอร่ารู้ทุกสิ่งที่แม่ของเธอทำ รอจนกว่าเพื่อนของคุณจะจากไป รู้สึกหดหู่ใจรีบหนีไปเข้าห้องน้ำ เธอร้องไห้เงียบๆเพื่อคลายความโศกเศร้าในใจไม่นานแฟรงก์ก็กลับบ้าน เผชิญหน้ากับพ่อที่สงบและเศร้าหมอง ลอร่ารีบปรับอารมณ์เพื่อรับมือกับงานช่วงเย็น แฟรงก์เห็นสิ่งนี้และเพิกเฉยต่อมัน เขาเปิดตู้เย็นเพื่อหาอาหารแก้หิว แต่แล้วเขาก็เห็นเค้กที่ยังทำไม่เสร็จในวันเกิดหลานสาวของเขา เขากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เมื่อมองดูเค้ก เขาไม่ต้องโศกเศร้ากับการตายของหลานสาวของเขา แต่น่าเศร้าเพราะครอบครัวสูญเสียคนที่สามารถทำเงินให้เขาได้มากขึ้น ลูกสาวอยู่ต่อหน้าแม่ ใช้มีดกรีดตัวเองบนฝ่ามือ แต่เมื่อแม่เห็นก็ไม่ก้าวไปข้างหน้าเพื่อดูแล ให้ดึงเธอเข้าไปในครัวโดยตรงแทน จากนั้นจึงล้างด้วยน้ำสะอาด สิ่งที่เธอโกรธไม่ใช่ว่าลูกสาวของเธอต้องการฆ่าตัวตาย เป็นเรื่องเกี่ยวกับความกังวลว่าลูกสาวของเธอจะไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวของเธอได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บนั้น พี่สาวเห็นทุกอย่างแล้วอยากคุย แต่แม่ของฉันบอกฉันอย่างนั้น เป็นการดีที่สุดที่จะทำสิ่งของคุณเอง ในไม่ช้าผู้เป็นพ่อก็พาลูกสาวคนโตไปสู่ทางตันตามปกติ พวกเขาบังคับให้เธอใช้ร่างกายเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเธอ แต่เพราะลอร่าถูกบังคับให้ทำงานไม่หยุด ส่งผลให้เธอตั้งท้องอีกครั้ง ข่าวที่ไม่คาดคิดนี้ทำให้ทั้งครอบครัวตกอยู่ในความสับสน เพราะมันขึ้นอยู่กับรายได้ของลูกสาวสองคนเท่านั้น ไม่สามารถหาเงินเลี้ยงลูกได้อีกต่อไป หลังจากครุ่นคิดอยู่นานแฟรงค์จึงตัดสินใจโทรติดต่อกรมสวัสดิการ หวังว่าจะได้รับเงินอุดหนุนจากนโยบาย พวกเขาทุกคนแต่งตัวกันแต่เช้าวันรุ่งขึ้น ยินดีต้อนรับการมาถึงของผู้สอบบัญชีกรมสวัสดิการ พวกเขาค้นหาไปรอบๆห้อง ดูว่าครอบครัวนี้มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดความยากจนหรือไม่ กังวลว่าผู้ใหญ่จะโกหก เจ้าหน้าที่ขอคุยกับลูกที่บ้านเป็นการส่วนตัว และแฟรงก์กำลังรออย่างเงียบๆอยู่นอกประตู กลัวว่าลูกจะพูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ไม่นานพนักงานก็กลับมาที่ห้องนั่งเล่นอีกครั้ง คุณกำลังตั้งครรภ์เขาอยากรู้อยากเห็นมาก พวกเขาไปขอรับผลประโยชน์เพราะครอบครัวมีฐานะยากจน ทำไมคุณถึงยังอยากตั้งครรภ์และมีลูกอีกคน แต่โชคดีที่แฟรงค์เตรียมพร้อมล่วงหน้า ลอร่าอาศัยคำพูดที่พ่อของเธอแต่งไว้ล่วงหน้า ตามที่คาดไว้พวกเขาตอบสนองได้อย่างราบรื่น และในที่สุดครอบครัวของพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในการได้รับเงินช่วยเหลือความยากจน เพื่อความสุขนี้ แฟรงค์มารับลูกสาวคนที่สองจากโรงเรียนตามปกติ จากนั้นเขาก็ขับรถเข้าไปในทางตัน
อยากดูตอนต่อไปกดติดตามได้เลยค่ะ
คราวหน้าหาคนหัวเราะอีกหน่อยได้ไหม ครั้งนี้ไม่ต้องการเงินใช่ไหม รับไปเถอะมันไม่ง่ายสำหรับคุณเช่นกัน ฉันจะมองหาคุณในครั้งต่อไป เพราะสาวๆแสดงได้ไม่ดี เมื่อแฟรงก์กลับถึงบ้านเขาก็ทิ้งอาหารทั้งหมดในตู้เย็นลงถุงขยะ เพื่อลงโทษลูกสาวคนที่สอง เขาต้องการให้ทั้งครอบครัวถือศีลอดกับเธอ เด็กสาวเต้นรำอย่างมีความสุขหน้าทีวี โดยไม่รู้ว่าคุณปู่ข้างบ้านมีเจตนาชั่วร้ายอยู่แล้ว เขาแกล้งทำเป็นพาหลานสาวออกไปกินไอศกรีม จากนั้นเขาก็ถือโอกาสพาเธอไปที่บ้านของครอบครัวเศรษฐี การเห็นคนอื่นซื้อไอศกรีมให้ตัวเอง เด็กผู้หญิงกินและดื่มอย่างมีความสุข ไม่รู้ตั้งแต่วินาทีที่เธอเดินเข้าประตูไป อันตรายก็มาอย่างที่คาดไว้เช่นกัน ตามคำขอของคุณปู่ หญิงสาวที่ไม่สงสัยลุกขึ้นยืนและเต้นรำต่อไป แต่เป็นเพราะการเคลื่อนไหวของเธอทำให้คนในทางที่ผิดตรงข้ามกับคุณทำสิ่งชั่ว รอจนกว่าหญิงสาวจะกลับมาบ้าน เธอต้องการเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้แม่ของเธอที่กำลังหลับอยู่ แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดออกไป ปู่เข้ามาบังคับดึงเธอออกไป โดยไม่รู้ว่าลอร่าไม่ได้นอนบนโซฟา เมื่อเห็นสิ่งที่พ่อของเธอทำเธอก็ไม่กล้าที่จะทักท้วง แม่แค่มองดูโดยไม่กล้าส่งเสียงใดๆ แต่ใบหน้าที่สงบของเธอดูเหมือนเตรียมพร้อมสำหรับบางสิ่งบางอย่าง ดูเหมือนลูกสาวจะเข้าใจ ไม่นานสามีก็กลับบ้านอีกครั้ง หญิงชรากำลังสนใจเรื่องการทำความสะอาดจานของเธอ เธอไม่สนใจไอศกรีมที่สามีของเธอเสนอให้เธอ รอแฟรงก์กลับบ้านพักผ่อน เธอค่อยๆหยิบไอศกรีมขึ้นมา สีหน้าเกือบจะชาบนใบหน้าของเขาทำให้ผู้คนรู้สึกเย็นชาทันที รอจนถึงวันถัดไป ทันใดนั้นหญิงชราก็สงบลงอย่างน่าสะพรึงกลัว เธอไม่พูดอะไรเพื่อตอบคำถามของลูกสาวเธอ ลอร่าเปิดประตูอย่างกล้าหาญ ภาพต่อหน้าต่อตาเธอทำให้เธอสับสนอยู่ครู่หนึ่ง ปรากฏว่าแฟรงค์นอนอยู่บนเตียงโดยไม่เคลื่อนไหว ลอร่าไม่รู้สึกเศร้าในขณะนี้ ความตื่นเต้นที่ไม่อาจหยุดยั้งเติมเต็มทุกเส้นประสาทบนใบหน้า เธอมาที่ห้องนั่งเล่น เดิมทีเธอคิดว่าแม่ของเธอฆ่าคนเพื่อพวกเขา ลอร่าไปปิดประตูสิ ลอร่าเสียใจมาก โดยไม่คาดคิดแม่ของฉันทำเช่นนั้นเพียงเพราะเธอต้องการแทนที่ตำแหน่งพ่อของเธอ
หลีเกี่ยวฮวดยินดีให้บริการ ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ